Kret karn Muang กับนายข้าวเหนียวมะม่วง พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศไทยเดิมชื่อว่าพจน์ พหลโยธินเกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2543 ณ บ้านหน้าวัดราชบูรณะ จังหวัดพระนคร หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน เป็นบุตรของพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา หรือกิ่มพหลโยธิน กับท่านผู้หญิงจับพหลโยธิน สมรสกับท่านผู้หญิงบุญหลงพหลพลพยุหเสนา เป็นนายกรัฐมนตรี 5 สมัย รวมระยะเวลา 5 ปี 5 เดือน 21 วันในการดำรงตำแหน่ง ท่านยังได้รับสมญานามว่าเชษฐบุรุษด้วย พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา มีพี่ชายที่รับราชการและมีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาพหลพลพยุหเสนาเหมือนกัน คือ พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา หรือนพพหลโยธิน ยศสูงสุดเป็นพลโทพระยาพหลโยธินารามินทรภักดี พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นหนึ่งในคณะราษฎรฝ่ายทหารชั้นผู้ใหญ่และเป็นหนึ่งในสี่ทหารเสือและอีก3 คนได้แก่พระยาฤทธิ์อัคเนย์พระยาทรงสุรเดชและพระประสานพิทยายุทธ ในระหว่างการประชุมวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น พระยาพหลได้เคยดำริเรื่องนี้มาก่อนและเปรยว่าทำอย่างไรให้ได้อำนาจการปกครองอยู่ในมือของคนทั่วไปจริงๆไม่ใช่อยู่ในกำมือของชนชั้นปกครองแค่ไม่กี่คนและเมื่อคณะราษฎรทั้งหมดยกให้ท่านเป็นหัวหน้าท่านก็รับเป็นหัวหน้าในการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนี้และในเช้าวันเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านได้สั่งเสียกับภรรยาของท่านว่า หากทำการมิสำเร็จและต้องประสบภัยถึงแก่ชีวิตขอให้คุณหญิงจงเป็นพยานแก่คนทั้งหลายว่าการที่คิดเปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดินครั้งนี้มิได้หมายจะช่วงชิงเอาราชบัลลังก์หรือคิดล้มล้างราชบัลลังก์แต่อย่างใด ความมุ่งหมายจำกัดอยู่แต่เพียงว่าให้องค์กษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญและให้มีสภาการปกครองแผ่นดิน เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ผู้น้อยและราษฎรได้แสดงความคิดเห็นในราชการบ้านเมืองได้บ้าง และฝากให้เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีด้วยหลังจากที่ท่านได้สั่งเสียกับภรรยาและลูกของท่านแล้วท่านจึงไปดำเนินการตามแผนที่คณะราษฎรได้วางไว้จนสำเร็จ เมื่อท่านต้องรับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศแทนที่พระยามโนปกรณ์นิติธาดาหรือก้อนหุตสินที่ถูกรัฐประหารไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2476 การรับหน้าที่ของท่านไม่ราบรื่นเนื่องด้วยประสบปัญหาหลายด้านทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองรวมทั้งการสงครามที่กำลังจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น ทำให้ท่านต้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกันถึง3สมัยหลังจากนั้นท่านก็ลงจากตำแหน่งแล้วเข้ามาเป็นรัฐมนตรีอีก2กระทรวงคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในปีพุทธศักราช 2477 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพิ่มด้วยอีก1ตำแหน่งในปีพุทธศักราช 2478 หลังจากนั้นมีเหตุการณ์ผันผวนทางการเมืองท่านก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยที่ 4 โดยควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตราธิการหรือกระทรวงเกษตรหลังจากนั้นก่อนจะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยที่ 5 ในวันที่ 21 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2480 และลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปีพุทธศักราช 2481 และยุติบทบาททางการเมืองไป พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาถึงแก่อสัญกรรมด้วยเส้นโลหิตในสมองแตกเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2490 รวมอายุได้ 59 ปี ภายหลังการถึงแก่อสัญกรรมได้มีการเปลี่ยนชื่อถนนตามนามสกุลของท่านคือถนนพหลโยธินและมีการสร้างโรงพยาบาลและใช้ชื่อเพื่อเป็นการระลึกถึงท่านก็คือโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาที่จังหวัดกาญจนบุรีและปัจจุบันมีการสร้างพิพิธภัณฑ์พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาอยู่ภายในศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายพหลโยธินจังหวัดลพบุรีซึ่งเคยเป็นที่พำนักของท่านมาก่อนในขณะเป็นผู้บัญชาการซึ่งภายในรวบรวมข้าวของเครื่องใช้รูปปั้นชุดเครื่องแบบตลอดจนรูปถ่ายจดหมายลายมือของท่านและบัตรประจำตัวเพื่อเป็นแหล่งศึกษาชีวประวัติและเชิดชูเกียรติของท่านซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ท่านสามารถติดตามชม kret karn muang ย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ YouTube และแฟนเพจ kret karn muang ใน Facebook เร็วๆนี้